สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับผมหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ชมแล้วครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นของเล่นจากญี่ปุ่นบ้างนะครับผมเพราะว่าคลิปก่อนก็ได้ดูของเล่นจากจีนนะครับก็เป็นแมกกาตอนแปลงร่างเป็นผู้ร้ายเป็นรถบรรทุกน้ำมันนะคลิปก่อนนู้นก็ดูเรื่อง Cars นะครับผมแปลงร่างเป็นออติมัสพามแปลกๆนะรถลากจูงอย่างเงี้ยฮะก็เลยเอาผู้ร้ายมาเล่นก็เป็นแมกกาตอนนะมีผู้ร้ายก็ต้องมีตำรวจนะครับผมนะผมก็เลยคิดว่าต้องหารถตำรวจมาเล่นให้ท่านชมสักคำนะครับก็เอาคันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นงานสไตล์ของญี่ปุ่นโดยไม่ใช่ของอเมริกาเหมือนออติมัสพามกับแมกกาตอนนะครับผมก่อนอื่นจะมาดูกันนะครับผมว่ารถตำรวจคันนี้ของญี่ปุ่นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมเข้ามากดติดตามคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจนะครับผมนะมากดไลค์กันนะครับผมนะ อย่างไรก็ดีนะครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดไปนะครับแปลภาษาอังกฤษไม่ออกอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ได้หรือว่าของเล่นนะครับที่มาให้ชมนะครับรีวิวไม่ถูกใจท่านท่านอยากจะดูพวกสัตว์แปลงร่างผมเอารถมารีวิวท่านอยากจะดูหุ่นประกอบผมก็เอาของเล่นอื่นมารีวิวท่านไม่ถูกใจนะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้รถญี่ปุ่นแปลงร่างจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนี่ที่เห็นก็เป็นรถตำรวจนะครับผมแต่เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับว่าเขากล่องเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนี่นะฮะกล่องเขาก็ด้านหน้าเขาก็จะมีรายละเอียดน้อยนะครับผมก็เลยโชว์ด้านหลังนะครับในด้านหน้าก็จะเขียนไว้ตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษเขียนว่าไซเบอร์ตอน แน่นอนนะครับผมไซเบอร์ตอนนี่ก็เป็นฝ่ายพระเอกนะครับตัวนี้ไม่ใช่พระเอกแต่ว่าเป็นผู้ช่วยพระเอกนะครับก็ C003 ส่วนใหญ่แล้วของเล่นญี่ปุ่นเขาจะมีรหัสนะครับผมก็จะมี โลโก้นะครับไซเบอร์ตอนหรืออัลตร้าบอกนั่นเองนะครับฝ่ายพระเอกนะครับผมเมื่อสมัยก่อนบ้านผมถูกน้ำท่วมนะก็คู่มือก็ไม่รู้หายไปไหนก็อาจจะเก็บอยู่นะครับแล้วก็มีการ์ดตรงนี้เป็นการ์ดสามมิติก็หายไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะหาให้เจอนะครับก็ขุดของเก่าได้กันแบบนี้นะครับแต่ว่าด้านหลังแพ็คเขานะครับสวยมากๆเลยครับผมก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะครับผมตรงนี้นะฮะ มีลูกเล่นก็มีกลางแปลงร่างเป็นรถตำรวจนะครับผมก็คล้ายๆกับ Police Highway หรือพวกรถแลมโบนี่ครับผมพวกนี้นะครับก็มีลูกเล่นเป็นเนี่ยเป็นไฟนะเป็นสามารถยิงได้2ลูกนะครับผมเนี่ยเป็นไฟติดท้ายรถคล้ายๆแบบเทอร์โบแล้วก็ติดข้างหลังได้ลูกเล่นก็มีแล้วก็ติดเอามาเป็นปืนแล้วก็ยิงได้ครับเนี่ยปู้ปู้ปู้2ลูกนะครับนี่ก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์สไตล์ญี่ปุ่นนี่ฮะถืออาวุธเหมือนใส่อะไรใส่พวกชุดกระโปรงชุดที่ว่าของญี่ปุ่นก็ชุดผมที่ว่าคุมขาคุม เขานะครับผมนะนี่มีโลโก้จะบอกหน้าตาหุ่นก็เหมือนญี่ปุ่นเป๊ะเลยนะครับตัวนี้นะผมชอบมากครับเป็นงานที่แบบว่ามีเอกลักษณ์ดีนะครับเขาก็จะมีลูกเล่นแค่นี้นะครับผมนะมีแค่นี้เองครับมาดูร่างรถกันดีกว่าครับว่าเดี๋ยวผมจะหาวิธีเล่นยังไงแบบไหนยังไงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ลูกกระสุนนะเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะครับผมนี่ก็รถนี่ก็จะเหมือนรถเหล็กดีๆนี่เองครับผมนี่พลาสติกดีมากๆครับแน่นอนนะครับของแท้จุดเชื่อมต่อต่างๆนี่ติดสนิทแปะไม่เหมือนเมกะตอนอาจจะมีจุดที่ว่าหลวมบ้างครับบ้างแต่วันนี้ของแท้แน่นอนครับราคาก็สูงตามครับเป็นตรงนี้เป็นกระจกเป็นชิ้นใสใสจริงๆครับผมข้างในนี่มองเห็นคล้ายๆเป็นที่นั่งคนขับ2ที่นั่งเลยครับผมนี่ฮะแล้วก็มีไฟสีสันนี่เก็บรายละเอียดมาครับอันนี้เป็นรถสไตล์ญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเป๊ะเลยฮะอันนี้น่าจะเขียนไปเป็นโพลิสมากกว่านะครับผม แล้วก็มีชิ้นใสตรงนี้ก็คล้ายนะแล้วด้านท้ายก็มีชิ้นใสนะครับโอ้โหแค่นี้เขายังเก็บรายละเอียดเลยครับเป็นไฟเบรกอย่างเงี้ยนะครับผม นะฮะล้อนี่เป็นชุบโครเมียมที่สำคัญตรงนี้นะครับเป็นล้อยางนะครับผมเนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นยางนะครับ ยางนิ่มๆเลยเวลาตอนเขาวิ่งเนี่ยจะวิ่งแบบโอ้โหนิ่มมากเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับผมด้านล่างก็เป็นแบบนี้การเก็บก็ดีมากครับก็จะไม่เห็นหน้าตาของหุ่นแขนขาก็จะพับเข้าที่เข้าทางหมดนะครับผม สวยจริงๆแล้วครับตัวนี้นะครับอันนี้ออกจากเหลืองๆนิดนึงแล้วครับเพราะว่าผมเก็บไว้เป็นงานตั้งแต่ปี 2001 นะครับเรื่องเข้ามาจากเรื่อง Transformer Robots in Disguise นะครับปี 2001 นะครับผมตัวนี้ก็ชื่อว่าMACH Alert MACH Alert นะครับ MACH Alert นะครับ Mach ชีนะครับ MACH Alert นะครับผมหรือว่าชื่อว่า Prowl นั่นเองนะครับของฝรั่งเขาจะว่า Prowl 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 นะครับแต่ญี่ปุ่นก็ MACH Alert MACH Alert อย่างเงี้ยฮะอ่ะร่างรถก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมอันนี้ร่างรถนะครับตรงนี้ปีกตรงนี้พับได้นะครับเพราะว่าเขาพับได้นี่เพราะเดี๋ยวเขาจะมานี่มีอาวุธให้2ชิ้นตัวนี้จะเป็นที่ยิงหรือเป็นปีกนะครับก็มาใส่ตรงนี้แป๊บก็กลายเป็นอาวุธเสริมนะฮะเป็นอาวุธเสริมของตัวนี้เขาครับปุ๊บนี่ฮะก็จะเป็นสามารถคล้ายๆเป็นปีกบินได้เนี่ยฟิวฟิวฟิวฮะเราอยากจะให้มีไฟขึ้นมาปั๊บนี่เราก็เอาที่เนี่ยกระสุนนะฮะ flame missile 2ชิ้นเป็นชิ้นใสๆพลาสติกใสสวยมากเลยครับผมนะใส่เข้าไปตรงนี้ ปิ้ง ปิ้งก็จะเสร็จโอ้โหรถก็จะติดเทอร์โบและมีไฟวิ่งนะครับวัดขนาดดูสักนิดนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ความยาวของรถอยู่ที่ประมาณสัก12เซนครึ่งนะครับส่วนมาถึงตรงนี้เลยก็อยู่ที่ประมาณสัก17เซนนะครับ17เซนนะครับผมเห็นไหมฮะสวยมากเลยความกว้างก็อยู่ที่ตัวรถก็6เซนนะครับผม6เซนนะครับแต่ถ้ารวมหมดนี่เลยก็ประมาณสัก9เซนนะครับผมนี่ขนาดของเขาก็โอเคครับเป็นขนาดดีลักทั่วๆไปนะครับสวยมากๆครับผมนี่ฮะลูกเล่นเขาตามให้บอกเขาก็จะให้เล่นแค่นี้นะครับแต่ว่า ผมก็ธรรมดาครับต้องหาเรื่องเล่นอย่างอื่นนะครับอยากจะเป็นอาวุธเราไม่อยากจะเล่นเป็นอะไรนะเป็นไฟให้ยิงเทอร์โบไฟแล้วผมก็มาติดอาวุธตรงนี้ ปั๊บนี่ผมก็จะเปลี่ยนแปลวุธอยู่ข้างหน้าแล้วครับนี่ฮะการเล่นก็ต้องสร้างสรรค์เอาเองครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นตามรูปแบบที่เขากำหนดมาให้สามารถยิงได้ยิงดูรุ่นครับ โอ้โหนะครับนี่ยิงไฟเลยครับยิง โอ้โห ผมชอบการออกแบบของเขาครับมันไม่มีระบบสปริงนะครับเป็นแค่แกนล็อกตรงนี้ทำให้แน่นๆพอแน่นปั๊บเขาก็สามารถพอดันไปปั๊บปึ้งเขาก็ยิงได้นะถ้าเป็นสปริงอาจจะเสียได้นะครับผมเนี่ยชอบการออกแบบเขามากครับผมเขาก็ถ้อยคำนะฮะแล้วก็ยิงไม่รุนแรงเกินไปไม่อันตรายสำหรับเด็กนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้ง่ายๆแล้วเกิดว่ามันยิงไม่แรงเราก็ดัดบีบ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 ตรงนี้ให้มันแน่นขึ้นปั๊บก็ใส่เข้าไปใหม่นะทำให้แรงขึ้นนั่นเองฮะแก้ไขก็ง่ายครับดีกว่าระบบสปริงนะครับผม ตอนนี้นอกจากติดตรงนี้ได้แล้วนะครับผมก็หาเรื่องติดไปเรื่อยนะครับผมตรงไหนมีติดผมก็ติดนี่ก็ได้นะด้านหน้าครับมาติดด้านหน้านี่ก็ได้ครับเท่ดีนี่เห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็น ยิงได้ด้านหน้านะครับผมฮะตู้ยิงกดปุ่มยิงเลยนี่ฮะ เห็นไหมครับเข้าใจ ของเล่นก็ต้องหาเรื่องเล่นสนุกนะครับผม นี่ transform กันดีกว่าครับ transform พอล่างรถหมดแล้วครับ ยิงอีกทีกำลังสนุกดิ โอ้โห ยิงไกลจริงๆเลยครับผมโอเคนะแล้วก็ถอดออกมาครับปึ๊บเอาละเราจะแปลงร่างแล้ว transform คู่มือหายไปแล้วครับแต่ก็ยังพอจำได้นะครับผมเพราะว่าเล่นไว้นานแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรยากครับผมนี่แกะปีกตรงนี้ออกเลยครับไม่ใช่ปีกนะครับเป็นประตูเปิดประตูได้ให้คนขับขึ้นไปนั่งนะครับผมคล้ายๆประตูปีกนกนั่นเองครับสามารถที่จะหมุนอย่างนี้ได้นะครับปุ๊บจอดรถปุ๊บคนขับก็ขึ้นไปข้างในแบบนี้เป็นประตูปีกนกนั่นเองนะครับผมก็หมุนลงมาฮะปุ๊บโอเคอย่างนี้นะครับ แต่แล้วก็เอากระจกนี้ขึ้นตึ๊ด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 นี่ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหกระจกนี่เห็นไหมที่นั่งคนขับเหมือนเป๊ะเลย ผมเข้าใจดีไซน์ดีครับผมนี่ขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่พับเข้าไปปุ๊บนี่ก็ออกเรียบร้อยแล้วครับฮะที่นั่งคนขับนี่ช่วงนี้ก็เหมือนช่วงขาดึงขึ้นมาปุ๊บตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ได้ขาแล้วใช่ไหมตอนนี้ช่วงนี้เป็นแกนช่วงหลังหมดนะครับตอนนี้เราก็ต้องพลิกขาแข้งนะครับผมให้ไปด้านหน้านะครับไปหมุนไปด้านหน้าปุ๊บนะฮะส่วนเท้าก็ไปด้านหน้าเหมือนกันเป็นบอลจอยหมดครับดังนั้นหมุนไปตรงไหนก็ได้ครับเล่นสบายเลยครับผมชอบมากงานที่เป็นบอลจอยนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีลูกเลื่อนให้เราเลื่อนเข้าไปครับผมนะเลื่อนเข้าไปชิดเลยครับนี่ปุ๊บเรียบร้อยแล้วฮะก็จะติดสนิทเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เราก็พลิกไปด้านหน้าตึ๊บนี่เห็นด้านหน้าไหมครับก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับผมด้านหน้า ตรงนี้ลงมาสักหน่อยนะครับ ได้เหมือนของเขาจัดท่าทางจัดขาก่อนนะครับเห็นไหมเก็บละเอียดไหมแล้วก็เปิดมือออกก่อนเลยครับนี่อันนี้ขึ้นนะครับตรงนี้ก็เอามือออกมามือเข้าอยู่ช่องนี้ครับ แกะออกมาเลยครับ ติดแน่นดีครับผมชอบว่าของแท้ก็จะติดแน่นฮะแกะมาอย่างเงี้ยฮะเห็นมือแล้วครับนี่อย่างนี้ทีนี้เราก็ปุ๊บเอาตรงนี้ลงนะครับนี่ลงปุ๊บเนี่ยปุ๊บพับพับปุ๊บโอ้ตรงนี้เราก็สไลด์เข้าไปปุ๊บโอ้โหสุดยอดนี่ก็พับนี้ปุ๊บโอ้โหเห็นตาออโตบอกแล้วครับผมหรือว่าไซเบอร์ตอนนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่พับเข้าไปนะเอาหัวออกมาตึ๊ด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 เอาหน้าหล่อเท่มากครับสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับผมนะหน้าหล่อจริงๆเลยครับผมนี่เอาแวบๆเลยเป็นสีแบบ คล้ายๆชุบโครเมียมเป็นชิ้นใสนะของญี่ปุ่นนะครับตึ๊ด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 หมุนแขนออกมาได้พับแขนยืดแขนออกแป๊บเรียบร้อยแล้วฮะโอ้โหดูตรงนี้นะครับสวยจริงๆครับเป็นเครื่องยนต์กลไกนะครับผมแขนข้างนี้เขาจะเป็นโล่ได้ก็หมุนหมุนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ ยืดตรงนี้ออกนะครับผมแกะตรงนี้ออกก่อนนี่เห็นไหมฮะโอ้ลูกเล่นเขาสุดๆจริงๆเลยครับผมหมุนปั๊บตรงนี้พับลงหน่อยปุ๊บเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็หมุนขึ้นตรงนี้ก็กลายเป็นโล่เห็นไหมฮะปึ๊บนี่ก็จะเป็นโล่เห็นช่วงมือไหมครับผม ก็ได้โล่แล้วครับผมแค่นี้เองครับข้อต่อข้ออะไรเขาก็จะทำมาดีมากๆของแท้แบบนี้ ราคาก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับก็คงจะแพงหน่อยนะครับผม นี่อันนี้เล่นตามมาตรฐานก็นะครับผมเขาก็จะออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังก็พับเข้าไปนะฮะปึ๊บเก็บอย่างนี้นี่ก็ปิดไว้อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม มันก็จัดท่าทางยืนเอาตามที่เราชอบแบบไหนยังไงนะครับนี่โอ้โหหล่อเท่เดี๋ยวใส่อาวุธกันครับมาวัดขนาดกันนิดนะครับผมขนาดไหนเอ่ยนะครับผม อยู่ที่ประมาณสัก 14-15 เซนนะครับผมเพราะตรงเนี้ยแขนเขาก็ดึงขึ้นได้นะครับผมส่วนตัวหัวนี่ก็อยู่ที่ประมาณสัก12 เซนครึ่ง13 เซนนะครับผม12 เซนครึ่ง13 เซนก็เป็นขนาดดีลักทั่วไปความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก 12-13 เซน สวยมากๆเลยฮะ หล่อเท่ด้วยนะฮะหัวในหมุนได้ซ้ายขวา จะโชว์หน้าหล่อแบบไหนก็ได้นะครับผมนี่สวยๆดูด้านหลังก็เก็บดีครับผมสวยงามมากครับผมมีชิ้นใสล้อหมุนติ้ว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 นะฮะตรงนี้ก็เป็นโล่นะครับผมนี่บอลจอยสวยมาก ก็จะเป็นแบบนี้นี่ที่บอกว่าติดเหมือนใส่กระโปรงอะไรเงี้ยฮะมันไม่ใช่ครับเป็นเกาะเท้านะครับสามารถที่จะดัดนี้ได้นะครับผมก็ดัดไปนี้ดีกว่าผมชอบอย่างนี้มากกว่า อย่างนี้ เข้าท่าเราชอบแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นนะครับผม จัดท่าเอานะครับผม ขาก็หมุนได้รอบมันเป็นบอลจอยนะฮะ โอเคครับนี่ก็ยืนเอาโอ้เท่จริงๆสุดๆครับตอนนี้เรามาใส่อาวุธสักหน่อยครับตามลูกเล่นที่เขากำหนดก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะตรงมือนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับผมนี่ ก็ใส่เข้าไป สองลูก ก็จะติดติดกันหน่อยนะครับผมนี่แบบนี้ กดให้แน่นๆนิดนึงนะครับผมเอาละได้อาวุธแล้วครับผม ตำรวจจับผู้ร้ายก็ต้องมีอาวุธหน่อยนะครับผม เท่มากเลย นะนี่เป็นโล่ปึ๊บ ยืนดีๆนิดนึง โอเค โอ้โห นะครับMACH ALERT โอ้โห MACH ALERT หรือว่า Prowl นะครับจาก Transformer Robots in Disguise ของญี่ปุ่นแท้แน่นอนนะครับผมโอ้โหเป็นไงครับสวยจริงๆผมชอบแบบนี้นะฮะชิ้นใสๆเนี่ยนะฮะของเล่นแปลกๆนะครับผมบางทีก็เป็นของแท้นี่ราคาแพงแต่ว่าดีแน่นอนครับผมในชิ้นใสๆถ้ามีก็ตังก็ซื้อของแท้ไปครับแต่ตัวนี้หาของก๊อปยากนะครับผมของก๊อปก็แปลกดีนะครับผมเนี่ยหาของก๊อปยากนะก็จะเป็นแบบนี้เองสวยจริงๆเลยครับผมนี่ MACH ALERT หรือว่า Prowl นะครับหุ่นสไตล์ญี่ปุ่นโอ้โห สุดๆสวยมากๆนะฮะ ก็จัดท่าทางเล่นได้ตามใจชอบนะครับผม ด้านหลังนะครับผมก็เก็บดีครับนะฮะ นี่ก็พับได้ผมสามารถแปลงเป็นปีกได้เล่นตามจินตนาการครับผมปึ๊บนี่ฮะปึ๊บฮะนี่เล่นตามจินตนาการดีกว่าปึ๊บอันนี้ก็เป็นปีกนะฮะปึ๊บเป็นปีกแล้วครับผมก็เอามาเอาดัดขาสักหน่อยบินหน่อยบินโชว์หน่อยปึ๊บ ตุ้ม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 นี่บินโชว์แล้ว ตุ้ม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 เล่นไปครับ ตุ้ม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 โอ้โหบินก็ได้นะครับผมพอผมเล่นเองนี่กลายเป็นปีกแล้วครับเอาขาลงเฮ้ย โอ้โห สุดเท่ นี่มาแล้วนี่ตรงนี้ก็ดัดได้นะครับผมดัดแล้วแต่เราชอบเลยครับสุดเท่จริงๆ MACH ALERT เล่นของแท้กับแบบนี้นะครับผม ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมแต่เล่นของก๊อปมาฝึกให้เรารู้จักการแก้ปัญหานะครับผม สวยจริงๆครับ ดัดเอา โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม อ๋อยังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งครับผมเขาบอกว่านี่ในดูตามแบบเขาให้ติดตรงนี้ได้ครับนี่ครับที่ว่าจะกลายเป็นคล้ายๆท่อไอพ่นติดข้างหลังให้บินได้ นี่ครับก็มาติดแบบนี้ ลูกเล่นเขาก็เยอะดีครับเนี่ยบินได้ละโอ้ มีไอพ่นติดหลัง เหาะได้ ครับ เข้าท่าสุดๆ เรียบร้อยแล้วครับผม MACH ALERT สุดเท่นะฮะ ดูด้านหลังสกอน แจ๋วจริงๆนี่ครับสวยไหมครับผม สุดๆแล้วครับ มีไฟติดด้านหลังด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอด แล้วแต่เราจะชอบนะฮะ โอเคครับผมว่าไปทำเป็นปืนด้านหน้าดีกว่าเท่เท่ดีฮะ ติดเข้าไป เอาละครับผม สวยจริงๆนะครับผมคลิปนี้ก็เล่นสนุกๆกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านชมเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็เนี่ยนะได้ดูหุ่นแปลกๆสไตล์ญี่ปุ่นไปนะครับผม เล่นก็เล่นไปตามจินตนาการไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ก็สนุกดีครับผม เล่นสนุกมีความสุขกันทุกวันก็มีก็โอเคแล้วครับผม มือก็จับเอานิดนึง เรียบร้อยแล้วครับผม สวยสวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับมากดไลค์กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับผม ลืมติดตามชมกันไปตลอดนะครับผมก็จะหาหุ่นแปลกๆมานะครับมารีวิวท่านจะชมนะครับผม เดี๋ยวขอจัดให้สวยๆนิดนึงนะครับผม เอาละโอเคครับ โอเคนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ